หัวหน้าครับ คือตอนนี้มีคนเข้าใจผิดกับสีฮีโร่รัสเทค two in one ของเราเต็มเลยครับ
ยังไงบ้าง
อย่างที่บอกครับว่าสีฮีโร่ของเราเนี่ยทาแล้วขึ้นง่ายครับ
เป็นอะไร
สีฮีโร่ทาแล้วมันขึ้นง่าย
โอ๊ยมันไม่ใช่แบบนี้
ฮะเอาแล้วมึงเล่นอะไรมึงเนี่ยกูเลอะหมดแล้วเนี่ย
มึงด่ากูเหรอ
เขาหมายถึงทาแล้วสีสดกลบมิดขึ้นง่ายทากัลวาไนซ์ก็ยังติด
ครับ แล้วยังมีอีกนะครับหัวหน้า
ตัวเองขอยืมสีหน่อยนะ
เออเอาเลย
เฮ้ยไหนบอกแห้งไวไม่ต้องลงรองพื้นไง
ก็ใช่ไงมันแห้งอะไรของมึงเนี่ยก็
คนละแบบ
common sense อ่ะมึงลองคิดดูดิมันสมควรเอาไปทากับหน้าไหม
เขาไม่รู้อ่ะ
มึงอวตารเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะ
ก็ดีนี่ทาหน้าไปก็ไม่ขึ้นสนิมเพราะสีฮีโร่ของเรากันสนิมในตัว
เอาไงกันดีครับเนี่ย
ทำโฆษณาไงแล้วบอกเขาไปตรงๆเลยว่า
สีฮีโร่รัสเทคมือโปรทุกงานเหล็กพระเอกทุกงานสีขึ้นดีกลบมิดง่ายทาสบายเพราะเป็นสีเคลือบเงาและรองพื้นกันสนิมในตัว
<laughs> ผมนี่ยิ้มได้เลยละครับผมนี่ชอบสีฮีโร่มากเลยนะครับแห้งไวในสิบนาทีด้วย
และที่สำคัญทาได้ทุกเหล็กและทุกวัสดุดุสีฮีโร่รัสเทคมือโปรทุกงานเหล็กสีรัสเทคต้องฮีโร่